แม่คุณแม่บอกว่าดีคุณแม่ก็มีให้หนึ่งวงเหมือนกัน
แม่ แม่ขอบคุณค่ะแม่
คุณแม่จะบอกว่านี่คือเป็นวงแรกของผมก็จะทำหน้าที่เลยนะคุณแม่นะให้คุณแม่ได้ร้อยเท่าพันทวีคูณนะคะคุณแม่นะ
ขอบคุณ โอ๊ย แม่หนูว่า อุ้ยแม่หนูโสดพอดีเลยขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
อ๋อคุณแม่ถ่ายรูปได้ครับคุณแม่ครับคุณแม่จากไหนครับ
หนูอยาก จากบ้าน
คุณแม่เดินทางจากไหนฮะ
แม่จากบ้าน
กาฬสินธุ์กินน้ำหนำซุ่มฝากคูปองที่แกแค่หาง
กาฬสินธุ์ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับเดินทางปลอดภัยนะฮะมีโอกาสเรากลับมาเจอกันอย่างแน่นอนถ้าใครอยากให้น้องไร
อยู่ด้านหลังแล้วก็มีสำนักพระเอาหมวกไปด้วย
หมวกท่านใดลืมไว้นะครับผมขออนุญาตติดต่อรับที่ด้านข้างด้วยนะครับหมวกท่านใดที่ลืมไว้นะครับแม่ครับ
ตอนแรกเขาเข้าใจว่าเราให้เราที่เราหัวล้านแล้วเหรอ เราหัวล้านแล้ว เขาเอาหัวล้านเหรอเปล่า เดี๋ยวนะย้ำนิดนึงเรามาแล้วเราดูว่าสิ่งเราครบหรือเปล่าก่อนที่จะลุกนะคะที่นะคะ
วันนี้มีความสุขกันทุกคนอย่าเก็บแต่ความสุขความประทับใจไว้เพียงแต่ในโทรศัพท์มือถือกดไลค์กดแชร์โพสต์รูปภาพแล้วก็เช็คอินถึงครอบครัวที่มาโคราชให้พวกเราด้วยเราจะได้ไปรวบรวมกลับไปดูที่บ้านลูกค้าในโค้ดอะไรถึงที่นอกได้ครับ
ติดแฮชแท็กแบบ
ได้ครับผม
คุณไรอันน่ารักมาก
SummerFest ด้วย
Summer Fest นะคะอยากให้ summer ปีนี้มาสาดความคือสาดความร้อนของใจ สาดความฉ่ำความชุ่มหัวใจเชื่อว่าวันนี้แม่แม่ค่ะทุ่มแล้วทุ่ม
เอาเป็นว่าเย็นนี้เนี่ยวันสุดท้ายเล่นสงกรานต์กันให้แบบฉ่ำต่อ มาเติมความสุขกับคุณไรอันเรียบร้อยแล้วให้ฉ่ำต่อในวันสุดท้ายวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะเจอกันได้ใหม่ในบรรยากาศแบบนี้ในทุกๆกิจกรรมอีเวนต์ฝากติดตามด้วยและกันกับ Facebook Fanpage ของเซ็นทรัล21โคราชช้อปปิ้งมอลล์บรรยากาศของ SummerFest ยังคงมีอยู่มอบความสุขกันอย่างต่อเนื่องพรุ่งนี้พบกันกับน้องๆหนูน้อยคัลเลอร์ฟูลสำหรับผมและน้องขวัญก็ต้องขออนุญาตไปเล่นน้ำกันก่อนเล่นน้ำเล่นชายหาดกับโซน Summer Beach แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ SummerFest อยู่ในรถที่โคราชวันนี้ให้ทุกท่านได้เดินทางต่อปลอดภัยพบกันใหม่ในวันนี้สวัสดีครับ
ไม่รู้หรอกป้าไม่รู้ไม่ได้